โอ้ยคนคอมเมนต์ถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับเมื่อมีเพจคอมเมนต์ได้ออกมาเปรียบเทียบว่าเมื่อไหร่กันนอทีมชาติกัมพูชาจะไปได้ไกลเหมือนกับทีมชาติไทยซากกะทีแม่ก็คงไม่นานหรอกนะครับเห็นคนใหญ่คนโตของเขมรบอกว่าเร็วๆนี้จะพาทีมชาติเขมรไปฟุตบอลโลกไม่ใช่หรอ <laughs> ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากนะและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าที่คนเขมรให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสัก 3-4 วันที่ผ่านมามันมีเกมการแข่งขัน AFC Asian Cup 2027 เกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติแคมโบเดียเปิดบ้านหรือว่าเปิดสนามโอลิมปิกสเตเดียมสนามเดียวของโลกนี้ที่ตั้งชื่อว่าโอลิมปิกแต่ดันไม่เคยจัดโอลิมปิกซากกะทีต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติศรีลังกานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคนเขมรก็ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจมากๆว่าเกมนี้พวกเขาจะต้องเข้าวินเป็นฝ่ายชนะเพราะตาม ranking แล้วแคมโบเดียมี ranking เหนือกว่าศรีลังกาอีกนะครับอันนี้ตามที่ทางฟีฟ่าเขาจัดอันดับไว้นะเพียงแต่ประเด็นก็คือในช่วงท้ายเกมเนี่ยจากที่เขมรอุตส่าห์นำอยู่แล้ว2-1แท้ๆในนาทีประมาณที่120กว่าๆนะครับดันโดนทีเด็ดของศรีลังกาเข้าไปอีกหนึ่งลูกทำให้สุดท้ายจบเกมเสมอกันไป2-2ต้องตัดสินกันด้วยจุดโทษและเป็นทางด้านศรีลังกาที่มีสมาธิดีกว่าเอาชนะไปได้ที่สกอร์2-4ทำให้แคมโบเดียกลายเป็นทีมแรกของอาเซียนที่ตกรอบในรายการนี้ไปนะครับและมันก็เลยทำให้เป็นกระแสของคนเขมรออกมาโห่ไล่ผู้จัดการทีมรวมถึงไม่พอใจนักเตะของกัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมดประมาณว่าโอ้ยอุตส่าห์เอาไอ้พวกโอนสัญชาติมาไม่รู้ตั้งกี่คนต่อกี่คนแต่เล่นกันห่วยแตกมากๆโดยเฉพาะไอ้เจ้าเบอร์ 7 ที่เห็นบอกว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดของเขมรเนี่ยเล่นห่วยสุดๆนะครับและสุดท้ายทางสมาพันธ์ฟุตบอลของเขมรก็ทนกับแรงกดดันไม่ไหวประกาศปลดผู้จัดการทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยและณปัจจุบันนี้ก็ตั้งผู้จัดการทีมรักษาการชั่วคราวเป็นชาวญี่ปุ่นขึ้นมาแทนไปก่อนในช่วงนี้ แต่สิ่งที่น่าจะช้ำชอกไปกว่านั้นคือก่อนหน้าที่กัมพูชาจะลงทำการแข่งขันพี่ไทยแล้วเนี่ยก็มีเกมการแข่งขันเหมือนกันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามในรายการ LP Bank 2024 ซึ่งก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องของทางฟีฟ่าเดย์เขาเกมนี้นะครับเล่นที่บ้านเวียดนามและกลายเป็นว่าทีมชาติไทยสามารถเบียดเอาชนะไปได้ที่สกอร์รวม2-1ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยในเกมนี้และมันก็เลยทำให้ทั้งคนเขมรแล้วก็คนเวียดนามเนี่ยถึงกับหงายเก๋งกันไปตามๆกันโดยเฉพาะคนเขมรที่ในตอนนั้นค่อนข้างจะกดดันเพราะประเทศไทยลงทำการแข่งขันแล้วเป็นฝ่ายชนะแล้วถ้าพวกเขาลงทำการแข่งขันแล้วแพ้เนี่ยจะต้องโดนล้อแน่ๆซึ่งประเด็นนี้นะครับนะก็คิดว่ามันค่อนข้างจะแปลกนะคือฟุตบอลของเขมรจริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของชาวไทยอยู่แล้วนะครับจะแพ้หรือจะโดนถล่มไปกี่ประตูก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราแต่ที่ในช่วงหลังๆเราชอบออกมาพูดถึงเรื่องของพวกเขาเนี่ยมันเป็นเพราะพวกเขาชอบมายุ่งวุ่นวายกับบ้านของเราก่อนนะครับแล้วจะให้คนไทยอย่างน้าเนี่ยอยู่กันแบบเงียบๆมันก็ใช้เรื่อง ซึ่งหลังจากนั้นนะครับมันก็มีเพจเขมรหลายต่อหลายเพจได้มีการออกมาเรียกร้องนะครับว่าจริงๆฟุตบอลกัมพูชาควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วถ้าอยากจะพัฒนาไปไกลมากกว่านี้ยกตัวอย่างประเทศไทยสิพวกเขาตั้งนายกคนใหม่ขึ้นมาถึงจะเป็นผู้หญิงแต่เธอก็เอาจริงเอาจังกับฟุตบอลไทยมากๆมีการลงทุนอย่างมากมายมหาศาลจากนายกสมาคมคนนี้ทั้งที่ประเทศไทยพวกเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังพัฒนาไม่แตกต่างกันกับกัมพูชาแต่ทำไมฟุตบอลของบ้านเขามันถึงได้เจริญก้าวหน้านำหน้ากัมพูชาไปไกลมากๆถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องมีนายกสมาคมที่ดีกว่านี้จะต้องมีการลงทุนที่มากกว่านี้เราจะต้องเอาจริงเอาจังให้มากกว่านี้ถ้าอยากจะไปฟุตบอลโลกเหมือนกับที่ผู้นำเขาบอกเอาไว้เพจเขมรก็บ่นเอาไว้ประมาณนี้นะครับแน่นอนหลังจากที่มีการวิเคราะห์ออกมาจากเพจเขมรแบบนี้มันก็มีคนเขมรเข้ามาแห่แหนคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะกัมพูชาเป็นประเทศที่จนจะไปทำแบบประเทศไทยมันน่าจะเป็นเรื่องยากทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นเต็มๆกันเลยดีกว่าว่าหลักๆแล้วพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเห็นด้วยฟุตบอลของกัมพูชาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆถ้าหากมีการคัดเลือกนายกสมาคมคนใหม่ผมจะขอเสนอเจ้าของเพจนี้นะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาเก่งมากๆเรื่องคีโมแต่เรื่องการกระทำนั้นถือว่าล้มเหลวแบบสุดๆไม่ว่าจะวางเป้าหมายอะไรไว้ก็ตามไม่เห็นทำได้เลยสักกะอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศของเขาเป็นประเทศที่มีเงินพวกเขาอยากจะทำอะไรพวกเขาก็ย่อมทำได้แต่สำหรับฟุตบอลของกัมพูชาแค่จะหาสปอนเซอร์ยังยากเลยเราต้องยอมรับว่าการพัฒนาทีมฟุตบอลของเราบางครั้งมันก็ต้องหยุดชะงักเนื่องจากไม่มีเงินสนับสนุนที่มากเพียงพอยกตัวอย่างทีมฟุตบอลบางทีมของเขมรสิขนาดสนามเหย้ายังไม่มีห้องน้ำจะให้เข้าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขามีลีกในประเทศให้เล่นถึง3ลีกแต่บ้านเรามีให้เล่นแค่2ลีกซึ่งลีกที่2ก็เพิ่งจะถูกยกเลิกออกไปมันน่าจะหมดโอกาสที่เราจะไล่ตามพวกเขาได้แล้วเพราะตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงขาลงของฟุตบอลกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเสียมพวกเหงียนพวกอินโดพวกเขาทิ้งหนีเรากันไปมากๆแล้วฟุตบอลของพวกเขาพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดแต่ของเรานั้นเหมือนกับค่อยๆจะคลานกันไปคำพูดของผมมันอาจจะดูรุนแรงไปสักหน่อยแต่ทุกคนต้องรับความจริงให้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักวิจารณ์ก็วิจารณ์กันไปไม่ดูเหตุผลอะไรเลยแล้วจริงๆก็ไม่ควรเปรียบเทียบกับคนอื่นๆด้วยฟุตบอลถ้าอยากจะพัฒนายังไงซะเรื่องเงินมันคือเรื่องที่สำคัญมากๆคงไม่มีใครที่ไม่อยากเห็นฟุตบอลของกัมพูชามันพัฒนาไปไกลหรอกในตอนนี้มีการพยายามจัดเกมการแข่งขันระดับเยาวชนจนถึงระดับประเทศอยู่เรื่อยๆแต่ด้วยการที่ไม่มีเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์มันเลยไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรเงินรางวัลมันได้น้อยแล้วใครล่ะที่อยากจะมาเล่นฟุตบอลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องคิดทบทวนว่าพวกเขาใช้วิธีใดถึงทำให้ฟุตบอลของพวกเขานั้นพัฒนาและประสบความสำเร็จแต่ที่เห็นหลักๆในตอนนี้มันมีอยู่หนึ่งเรื่องที่ชัดเจนมากๆนั่นคือเรื่องของสปอนเซอร์และผู้สนับสนุน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฟุตบอลของประเทศไทยมันพัฒนามันก็ไม่แปลกพวกเขาส่งออกผู้เล่นของพวกเขาไปเล่นที่ลีกต่างประเทศหลายต่อหลายคนยกตัวอย่างนักฟุตบอลที่เราน่าจะได้ยินชื่อกันอย่างเจธนาทิพย์เขาก็เคยถูกซื้อตัวไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนี่แหละคือข้อดีของการส่งออกนักกีฬาออกไปต่างประเทศมันทำให้พวกเขานั้นมีประสบการณ์ที่มากขึ้นถ้าหากเราจะเป็นเหมือนเขาเราต้องมีการส่งนักกีฬาของเราไปเล่นที่ต่างประเทศบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลีกของกัมพูชาชอบสนใจมากๆกับลีกของชาวบ้านชาวช่องเขาทำไมไม่โอนสัญชาติไปอยู่บ้านเขาเลยล่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากว่าที่ประเทศไทยจะมาได้ถึงจุดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะพวกเขาเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่พวกเขาเริ่มพัฒนาตั้งแต่นักฟุตบอลยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลยในโรงเรียนเนี่ยก็สนับสนุนให้นักเรียนของพวกเขานั้นเล่นกีฬาแล้วก็เตะบอลบางโรงเรียนก็มีสนามฟุตบอลให้เล่นส่วนตัวด้วยซึ่งโรงเรียนในกัมพูชาไม่น่าจะทำแบบนั้นได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศอื่นๆพวกเขาพูดและพวกเขาก็พยายามทำแตกต่างจากประเทศของเราพูดอย่างเดียวไม่เคยคิดจะทำอะไรเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตั้งแต่นายกสมาคมเป็นผู้หญิงคนนี้ประเทศไทยก็ดูพัฒนาขึ้นได้ข่าวว่าเธอให้โบนัสกับนักเตะทุกๆคนทั้งๆที่ยังไม่ลงทำการแข่งขันเลยนี่ให้ขนาดนี้แล้วใครล่ะที่จะไม่ทุ่มเทเพื่อเธอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอามาเปรียบเทียบกับชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ถูกกัมพูชาไม่มีอะไรที่เหมือนกับประเทศอื่นๆเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องฟุตบอลแต่มันทุกๆเรื่อง ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์ของเขมรก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งเหมือนเดิมฝั่งหนึ่งก็คิดว่ามันก็จริงแหละที่ฟุตบอลของกัมพูชาเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยนะครับแล้วก็อยากให้คนใหญ่คนโตของเขมรเอาจริงสักกะทีเพราะมันก็เป็นกีฬาเบอร์หนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้ที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุดนะครับลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับที่ประเทศไทยเรานั่นแหละเป็นกีฬาเบอร์หนึ่งที่กองเชียร์เยอะที่สุดเหมือนกันส่วนอีกคอมเมนต์ฝั่งหนึ่งนะครับก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะพัฒนากีฬาเทียบเท่ากับประเทศไทยเนื่องจากขาดเงินสนับสนุนอะไรโน่นนี่นั่นจริงๆมันก็มีส่วนจริงแล้วก็ส่วนที่ไม่จริงนะครับคือก่อนที่ฟุตบอลไทยเนี่ยจะบูมฟุตบอลไทยก็เคยมีช่วงเวลาที่ตกต่ำเหมือนกันนะเคยไม่มีสปอนเซอร์เคยไม่มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามเหมือนกันเพียงแต่สุดท้ายในช่วงนั้นนะครับมันก็ผ่านมาได้เพราะมีคนที่รักฟุตบอลอย่างจริงจังทุ่มเทให้กับฟุตบอลนะครับและสุดท้ายพอผ่านยุคตกต่ำมาได้มันก็เริ่มเป็นกระแส fever ขึ้นมานะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าหากเราคิดจะเอาจริงเอาจังในเรื่องไหนบางทีเรื่องสปอนเซอร์มันก็เป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นยังไงเริ่มต้นก็ต้องเริ่มต้นจากตัวนักกีฬาหรือความทุ่มเทของนักกีฬากับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ก่อนนะครับแล้วถ้าหากเริ่มต้นมันดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวสปอนเซอร์แล้วก็ผู้สนับสนุนมันก็จะทยอยตามกันเข้ามาเองนั่นแหละอันนี้ก็ยังเป็นทีมแบบ no name กันอยู่เลยนะครับถ้าจะไม่มีสปอนเซอร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดานะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ